บัดนี้ข้าพเจ้ากำลังแสวงหาการยอมรับ จากมนุษย์ หรือจากพระเจ้า ข้าพเจ้าอุตส่าห์เอาใจมนุษย์หรือ ถ้าข้าพเจ้ากำลังเอาใจมนุษย์อยู่ ข้าพเจ้าก็ไม่ใช่ทาสของพระคริสต์ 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 บัดนี้ข้าพเจ้ากำลังแสวงหาการยอมรับ จากมนุษย์ หรือจากพระเจ้า ข้าพเจ้าอุตส่าห์เอาใจมนุษย์หรือ ถ้าข้าพเจ้ากำลังเอาใจมนุษย์อยู่ ข้าพเจ้าก็ไม่ใช่ทาสของพระคริสต์